ทำไม krupeem อยากจะสนับสนุนให้เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่หรือว่าคนที่อยากจะมีรายได้เสริมอยากจะมีรายได้เพิ่มเนี่ยเข้ามาเริ่มต้นที่ TikTok นะคะเพราะว่าการเข้าถึงง่ายนะคะ1คนเข้ามาใช้เยอะก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง2การที่เราเป็นมือใหม่เข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างตัวตนได้ง่ายโปรโมตตัวเองได้ง่ายแล้วก็นะคะทำความเข้าใจได้ง่ายนะคะทุกแพลตฟอร์มอาจจะคล้ายๆกันหลายๆแพลตฟอร์มนำแนวทางหรือว่านำวิธีการแบบเดียวกันกับ TikTok ไปทำนะคะการมาเริ่มต้นบน TikTok เนี่ยเป็นอะไรที่มาถูกทางแล้วนะคะโอเคนะคะวิธีการสร้างเงินบน TikTok นะคะ3ช่องทางมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คือเปิดร้านนะคะเปิดร้านเลยนะคะดาวน์โหลดนะคะ TikTok Seller หรือว่า Seller Center มานะคะแล้วก็นำสินค้ามาลงนะคะใช่นะคะที่เราอาจจะสร้างขึ้นมาเองหรือว่าไปหามานะคะตั้งราคาเองนะคะเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้ตรงนั้นนะคะก็คือขายสินค้าตัวนั้นได้เลยนะคะแล้วก็เราก็จะสามารถออกมาไลฟ์ได้เลยนะคะแล้วก็วิธีที่2หรือว่าช่องทางที่2ก็คือนะคะเป็นนะคะนายหน้าหรือว่าเป็น TikTok Shop Creator นะคะ TikTok Shop Creator นะคะแล้วก็ขายสินค้า Affiliate นะคะก็คือสินค้าตัวแทนสินค้านายหน้านะคะสินค้าแบบจับเสือมือเปล่านั่นแหละนะคะอันนี้อยู่ในข้อ2เลยนะคะก็คือขายสินค้าคนอื่นโดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะคือเรามีตะกร้าสินค้าอยู่ที่หน้าช่องของเรานะคะโดยมีเงื่อนไขว่าเราต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะคะทำยังไงถึงจะมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนก็ทำคลิปทำคลิปทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะหาคลิปลงเรื่อยๆเป็นคลิปที่น่าสนใจนะคะคลิปที่น่าสนใจนะคะก็คือคลิปที่มีประโยชน์ไม่จำเป็นต้องมีสาระก็ได้นะคะแต่มีความบันเทิงก็ได้นะคะโอเคไหมนะคะแล้วก็วิธีที่3ก็คือนะคะเป็นครีเอเตอร์เลยเต็มตัวนะคะการที่เราเป็นครีเอเตอร์นะคะเราก็ต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนเช่นเดียวกันนะคะเราออกมาไลฟ์นะคะก็จะได้เงินจากของขวัญที่คนอื่นให้มานะคะในขณะที่เราเป็นครีเอเตอร์เนี่ยเราก็อาจจะดังได้มันก็คือจะต่อยอดไปในหลายๆอย่างที่เราจะสามารถสร้างรายได้ได้นั่นแหละนะคะโอเคไหมคะนะคะ3ช่องทางก็คือ1นะคะเปิดร้านค้าของตัวเอง2สร้างผู้ติดตามนะคะให้ครบ 1,000 คนแล้วก็ขายสินค้า Affiliate ขายสินค้านายหน้าขายสินค้าตัวแทนนะคะโดยที่เราไม่ต้องจัดส่งสินค้านะคะเราก็กินเปอร์เซ็นต์ไปนะคะแล้วก็3ก็คือนะคะการที่เราเป็นครีเอเตอร์เต็มตัวนะคะออกมานะคะออกมาไลฟ์นะคะรับของขวัญหรือว่าออกมาสร้างตัวตนให้ตัวเองโด่งดังนะคะเราสามารถทำได้นะคะ มือใหม่ที่เข้ามานะใช้แพลตฟอร์มของ TikTok ให้เป็นประโยชน์เลยนะคะมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะคะสามารถสอบถาม krupeem ได้เลยนะคะอยากจะให้เป็นพี่เลี้ยงก็สามารถสอบถามได้เลย